เป็นไงบ้าง โดนบังคับให้เก็บสบู่บ้างไหม
จะบ้าเหรอ มีก็ไม่บอกหรอก
<laughs> อย่าทำไปซ่อนน้ำตาเลยนะน้าไม่ชอบอยู่นิ่งตอนนี้ต้องมาติดอยู่กับที่ฉันรู้ว่าน้ารู้สึกแย่เมื่อก่อนน้าเป็นนกไร้ขาตอนนี้กลายเป็นนกไร้ไข่ซะแล้ว
เดี๋ยวก่อน พูดตรงๆนะ ฉันหายดีแล้ว
จริงเหรอ
ก่อนเรื่องบัญชีจะแดงเน่ะเพิ่งมีงานวิจัยสำเร็จฉันไปผ่าตัดตอนนี้หายแล้วที่จริงฉันควรจะรีบบอกนาย ฉันกลัวนายจะคิดว่าฉันแต่งเรื่องขึ้นขอความเห็นใจ ตอนนั้นสถานการณ์วุ่นวายแถมยังโดนขังอีก
งั้นก็ยินดีด้วยนะกลับมาเป็นนกไร้ขาได้เหมือนเดิมแล้ว
ฉันอยากเป็นคนปกติจะได้ไหม
<laughs> ได้สิ แม่ใหญ่ดีใจมากนะน้ารู้ไหมแม่ใหญ่นับทุกวัน กะว่าพอน้าออกมาแล้วจะไปไหนทำอะไร
นายบอกพี่ว่าให้ฉันไว้คิดเองเถอะฉันอยู่ที่นี่เบื่อจะตายชัก
ได้เลยฉันจะบอกให้
พี่เขยเป็นไงบ้าง
จะเป็นเหมือนเดิม ก็จะปีใหม่แล้วอาจารย์บอกว่าปีนี้จะแย่งปักธูปคนแรกให้ได้เพื่อขอพรให้พ่อใหญ่ฟื้นขึ้นมาเร็วๆแล้วก็ขอให้น้าได้รีบออกไปช่วยฉันดูแลเจชางว่าง
อย่าเชียวนะอย่ามาหาฉันเชียว
อ๋อจริงสิ นารู้ไหมว่าเผิงเจ้าสงไม่ได้คาสิโนไปนะ
รู้แล้ว
น้าเฉยมากเลยน้าควรจะดีใจไม่ใช่เหรอ
เกี่ยวอะไรกับฉันด้วย
โอ้โหเหมือนน้ากดปุ่ม reset เลยกลับไปเป็นเหมือนเดิม
กดปุ่ม reset และอัปเกรดต่างหากล่ะถึงฉันจะหายบ้าแล้วแต่ชีวิตต้องก้าวต่อไปไม่แน่ว่าตอนฉันเบื่อๆอยู่ที่นี่อาจเรียนจบปริญญาก่อนพ้นโทษก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันมีคำถามอยากถามนายหน่อย
<laughs> ถามอะไร
นายแค่ใช้น้ำมันนวดจนป้าสุยๆยอมช่วยนายเหรอ
โอ้ยังแค้นเรื่องนั้นอยู่เหรอเนี่ย
นี่นายไล่ฉันออกกลางงานประชุมใหญ่นะเรื่องแบบนี้มันทำให้ฉันเป็น พี ที เอส ดี จะให้ฉันยอมแพ้ก็ต้องรู้สาเหตุฉันถึงจะยอมแต่โดยดี
จะให้ฉันพูดจริงเหรอ
อย่าบอกนะว่านายใช้แผนเสียตัวน่ะ
คิดอะไรอุบาท ฉันเรียกป้าแกว่าป้านะแต่ใช้แผนเสียตัวก็เข้าท่าเหมือนกันฉันจำได้ว่าป้าสุยๆเคยแค้นแม่ใหญ่เรื่องแย่งแฟนเลยวางแผนเล่นงานเจชางว่างตอนนั้นป้าซื้อหุ้นไว้ถึง
แคนาดา
สี่เปอร์เซ็นต์ หากป้ามอบอำนาจให้ฉันก็จะไล่น้าไปได้ฉันถึงไปแคนาดาหาป้าสุยๆบอกป้าว่าพ่อโคม่าฉันโกหกว่าจะจดหมายรักที่พ่อเคยเขียนถึงป้า บอกว่าพ่อเคยชอบป้าสมัยสาวๆเหมือนกัน ฉันจึงอยากให้ป้าช่วยปกป้องครอบครัวปกป้องบริษัทไว้ป้าอ่านจดหมายจบก็รับปากช่วยฉันทันที
โหทำเกินไปแล้วปลอมจดหมายรักเหรอผู้คุมเขาปลอมจดหมายจับเขาเลย
เอ
อื
อ
ม
มีเรื่องหนึ่งที่ฉันว่าน้าก็คิดไม่ถึงจากนั้นฉันโทรไปคุยกับป้าสุยๆเพื่อไปขอโทษแต่ป้าบอกว่ารู้นานแล้วว่าฉันโกหกแค่ไม่ได้แฉตอนนั้นป้าซึ้งใจจะร้องไห้เลยเพราะป้ารู้ว่าพ่อโคม่าอยู่เลยเสียใจมากป้ายังบอกฉันว่าทุกอย่างมีเหตุต้นผลกรรม หลายสิบปีมานี้ป้าดันทุรังมาตลอดแถมกลับมาก่อเรื่องที่ฮ่องกงเยอะแยะถึงต่อมาป้าจะปล่อยวางได้แล้วแต่ก็ยังรู้สึกผิดอยู่ถึงป้าจะรู้ว่าฉันโกหกแต่ก็ไม่พูดออกมาเพราะป้าอยากจะช่วยพ่อใหญ่
งั้นก็ยินดีด้วยนะ ได้คลายปมในใจแถมได้ตอบแทนบุญคุณสบายใจแล้วสิ
นายก็คิดได้แล้วน่าจะสบายใจเหมือนกันสิ
ใช่แล้ว ตอนนั้นพี่บอกฉันว่าฉันกลับตัวไม่ได้หรอกฉันกลัวมากจริงๆแบบนี้ก็ดีมาอยู่ในนี้ให้ฉันได้หยุดได้นั่งพักไม่งั้นชีวิตอีกหลายสิบปีที่เหลือจะอยู่ยังไง
ฉันยินดีกับน้าด้วยที่คลายปมในใจได้สักที
อืม
情深偏偏成为朋友，离开。